คุณผู้ชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง THAMMACHAD วันนี้มาแบบโอ้โห happy มากนะคะเพราะว่าหลังจากคลิปที่แล้วที่เราลงคลิปรีวิวเยลลี่ไข่ดาวตัวนี้ก็มีน้องๆหลายคน inbox เข้ามาว่าพี่ค่ะทำไมพี่ไม่รีวิววุ้นไข่ดาวบ้างดิฉันก็แบบเฮ้ย วุ้นไข่ดาวมันเป็นยังไงเพราะว่าเราก็เคยได้ยินแต่เยลลี่ไข่ดาวถูกต้องไหมฮะเยลลี่ไข่ดาวนี่ก็คือเพิ่งได้ลองเหมือนกันแต่วุ้นไข่ดาวคุณผู้ชมพูดแล้วขนลุกนะนี่ดูขนลุกสู้ขนลุกสู้หลังจากที่น้องๆคอมเมนต์มาไม่นานนะคะมีช่องหนึ่งค่ะได้ทักมาหาอีฉันและส่งของมาให้นะคะคุณผู้ชมเป็นนี้เลยได้มาแล้วนะคะวันนี้นี่วุ้นไข่ดาว <laughs> วุ้นไข่ดาวคุณผู้ชมซึ่งช่องนั้นนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับช่องคันติค่ะเป็นช่องเพื่อนบ้านที่น่ารักมากนะคะวันนี้ส่งมาให้อีชันทั้งหมด3กล่องนะฮะให้หลานไปแล้วกล่องหนึ่งนะฮะให้หลานกลับไปเล่นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเหลือที่ฉันอยู่2กล่องนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ดูนะฮะว่าเฮ้ยรสชาติผิวสัมผัสและ texture ของมันเนี่ยจะเหมือนกับไอ้นี่หรือเปล่าเหมือนไหมมาดูกันเลยค่ะกลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเทรนด์ที่กำลังมาตอนนี้ก็ไม่พ้นพวกวุ้นพวกเยลลี่แบบเยลลี่น้ำผึ้งวุ้นลูกตาโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพนะวุ้นเยลลี่นี่คือกลับมา in trend ฮิตกันอีกครั้งนะคะซึ่งในสมัยนี้ยุคนี้ก็ต้องเป็นนี่เลยนะคะทั้งเยลลี่ไข่ดาวหรือว่าวุ้นไข่ดาว อีฉันเหลืออยู่2สีนะคะเป็นสีเขียวกับสีชมพูอีฉันไม่มั่นใจว่ามันจะคือรสเดียวกันหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมมาลองแกะสีไหนกันก่อนดีคะสีชมพูสีเขียวชมพูสีเขียวชมพูแล้วกัน <laughs> สีเขียวนี้เดี๋ยวไปแกะใน TikTok นะใครอยากดูคลิปเวอร์ชันสั้นอันนี้ไปดูใน TikTok ได้นะคะสำหรับวุ้นไข่ดาววันนี้เดี๋ยวมาลองแกะตัวนี้กันก่อนเลยเป็นสีชมพูนะคะลองแกะเลยนะคุณผู้ชมลืมให้ดูลักษณะตัวกล่องนะคะก็จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะรอบข้างหน้าหลังก็ภาษาจีนนะคะแกะออกมาปุ๊บนะจะมีมาในกล่องประมาณนี้เลยค่ะเป็นแบบตัววุ้นนี้นะคะเมื่อกี้ฉันเผลอดึงอันนี้คุณผู้ชมมันหลุดปุ๊บออกมาแล้วก็มันเผลอขาดนะ <laughs> ไม่ใช่เผลอขาดหรอกอีฉันเผลอดึงนะลองดูว่ามันเป็นยังไงก็คือมีตัวเยลลี่นะคะที่เป็นแบบวุ้นไข่ดาวตัวนี้นะดูความหนาคือมันหนากว่าเยลลี่ไข่ดาวนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเอาเยลลี่ไข่ดาวมาดูคือเยลลี่ไข่ดาวเนี่ยจะบางส่วนตัวนี้จะเล็กกว่าแต่หนากว่านะคะแล้วก็ข้างในค่ะคุณผู้ชมจะมีซอสนะคะอีฉันว่าน่าจะเป็นซอสปรุงรสของนางนะคะแล้วก็เป็นพวก popping candy นะคะก็คือป๊อปแปะในปากเนี่ยคุณผู้ชมที่สำคัญที่ฉันว่ามันรสชาติมันแตน เป็นอะไรกับการพูดไม่ชัดเลิศสแมนแตนนะคะนี่เลยนางก็คือมีช้อนมีส้อมแล้วก็มีมีดให้แล้วไม่ต้องไปหามาเพิ่มนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็น packaging ที่สามารถดีไซน์ได้เป็นภาชนะได้ด้วยนะคะนั่นก็คือกระทะโคเรียคิง <laughs> คืออังอยากเอาแบบโลไฟอย่างนี้เลยนะคะมาแกะกันเลยดู มาแกะเยลลี่ไข่ดาวมาแกะวุ้นไข่ดาวกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะถ้าแกะออกมามันก็จะมีความวุ้นดึงๆแบบนี้นะคุณผู้ชมแบบแดงดึงแบบดึงมาก3 4ฟลุปแล้วเราต้องกดตรงนี้นะเขาบอกว่าทุบปุ๊บให้กดที่ไข่แดงเปาะลงไปเราก็จะได้นางออกมาแล้วค่ะเอ้ย หกอีกแล้วฉันทำแล้วไม่หกบางครั้งนี่นะคะคุณผู้ชมคือสภาพของนางเหมือนจริงมากมองใกล้ๆอะมองไกลๆก็เหมือนมองใกล้ๆก็คือเหมือนกว่าไหนลองชิมดูซิไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นวุ้นของอะไรนะคะฉันว่าสีขาวๆน่าจะเป็นรสมะพร้าวนะ3 4 It's a coconut It's a มะพร้าวไปเลยนี่ละวุ้นมะพร้าว เฮ้ยคุณผู้ชมนะคือวุ้นที่เป็นวุ้นมะพร้าวนะคะคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมแล้วเวลากินนะเขาบอกเลยคือไม่ได้กินแค่นี้นะเขาแถมมาให้มาเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูดีกว่าว่าใส่ popping candy นะคะแล้วก็ใส่พวกซอสของนางเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงมันจะยังเหมือนไข่ดาวหรือเปล่ามาลองกันเลยค่ะเริ่มจากแกะ popping candy นะเห็นไหม แกะ ปุ๊บโรยปั๊บเลยนะคะโอ้โหเป็นสีเขียวอะเหมือนเอ้ยเหมือนกินไข่ดาวใส่ผักไงแล้วมันจะมีความแบบป๊อปแปะคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม อุ้ยเสียงเหมือนตอนนี้อีฉันกำลังทอดไข่อยู่จริงๆเลยค่ะอีฉันก็เชฟมือโปร ตอนนี้เราเริ่มตั้งเตาของเราเลยนะครับต่อไปก็คือการใส่ซอสปรุงรสนะครับของเราถ้าว่าน่าจะเป็นซอส อะไรก็ไม่รู้นะฮะราดลงไปเลยครับ คุณผู้ชมมันคือซอสช็อกโกแลตอะ คือตอนนี้ไฟกำลังเดือดพล่านมากเลยนะครับคุณผู้ชมคือตอนนี้งงไปหมดแล้วนะว่ามันคือไข่ดาวจริงหรือเปล่าฉันคิดว่ามันคือแบบไข่ทรงเครื่องมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วใครเป็นคนคิด compose รสชาตินี้คะวุ้นมะพร้าวบวกช็อกโกแลตบวก popping candy เป็นรสผลไม้เข้ากันเหรอโอเคค่ะตามปรัชญาของไทยแลนด์ที่เคยสอนไว้ว่าสี่ขายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งไม่เกี่ยวอะไรกันวะ ตามที่เขาเคยบอกกันนะคะว่าไม่ลองก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะอุ้ยเป็นเยลลี่ไข่ดาวของเรามีช้อนมีส้อมมีมีดมาให้เรียบร้อยมาลองกันเลยหยุดนี่คือการปล้นแกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฉันด้วยนะ <laughs> เล่นเป็นเด็กเหรอมาลองหั่นกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยทำไงนะ เอาเห็นแหละขอร้องมาเรื่องเจาะนะคุณผู้ชมตอนนี้คือเสียงดังไม่ไหวนะมาอุ้ย มันดูนุ่มมากเลยอ่ะจุบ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 สวยมากอะทำอะไรเหมือนหน้าตาเลยอะทำซะสวยเลยอ่ะคุณผู้ชมดูนะนี่อยากให้กล้องดูมากเลยนี่ ตัดออกมาหนึ่งคำมันก็จะประมาณนี้นะลองชิมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมเป็นไง3 4อุ้ยอร่อยมากอะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นนะอร่อยมากไม่น่าเชื่อว่า composition นี่มันจะลงตัวคือมันไม่ตีกันเลยต่างคนต่างชูกันมะพร้าวชูช็อกโกแลตช็อกโกแลตชูอี popping candy เนี่ยว้าวมหัศจรรย์ Amazing Thailand คุณผู้ชมดีมาก มันหกใส่เสื้ออะไรตลอดเลยดีมากคุณผู้ชมดีมากคือแนะนำให้ไปลองเลยนะคะทั้งความ create ทั้งรสชาติคือดีเลยคุณผู้ชมอ่ะไหนๆก็ไหนๆขอทานคำเดียวหมดกระทะนี้เลยนะคะ3 4ผมเข้าปาก ผมเข้าปากผมเข้าปากผมเข้าปาก โอ้ยคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะวุ้นไข่ดาวคุณผู้ชมกรอบมาก happy มากนะคะและที่สำคัญขอบคุณน้องคตินะคะ มากๆเลยที่ส่งวุ้นไข่ดาวตัวนี้มาให้อีฉันได้ลองนะคะ ดีมากอีฉันแนะนำให้ซื้อเลยนะคุณผู้ชมคือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะไม่รู้จักแบรนด์นี้ด้วยนะเพิ่งเคยเห็นที่น้องมาคอมเมนต์แล้วก็คติส่งมาให้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นวุ้นไข่ดาวที่ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เรื่องรสชาติคือไปด้วยกัน perfect number one จริงๆจ้าปรบมือเย้ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งคลิปที่ฉัน happy และมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าไข่ดาว2ตัวนี้ ใครอยากดูฉันรีวิวขนมตัวไหนหรือของกินอะไรหรืออยากให้รีวิวของเล่นทำนู่นทำนี่อะไร อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะบอกและแบ่งปันกันได้เหมือนคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมไม่มาคอมเมนต์ดิฉันก็ไม่รู้เลยนะว่าจะมีนะคะและได้มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้ค่ะปรบมืออีกครั้ง ก็จะจากลากันไปในวันนี้นะคะ ขอฝากช่องทางการติดตามอื่นไว้ด้วยทั้ง TikTok Facebook IG ของฉันด้วยนะคะ เราจะได้เมาส์มอยกันแต่ละช่องทางคือไม่เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ happy มีความสุขมาก คลิปหน้าจะรีวิวอะไรดีนะ ไว้ไปดูเองแล้วกันสำหรับวันนี้THAMMACHADคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะดีว่ะ
To drop it.